อ่าก็เดินเลยค่ะ
ครับผม
นักแสดงเจ้าบทบาท
โอ้ยขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้อ่ากำลังใจให้ให้เอิร์ธมาตลอดเวลาในการทำงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่รางวัลนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณมายาอวอร์ดด้วยนะครับ
เจ้าบทบาทยังไงบ้างคะ
โอ้โห
ใช่
น้ำตาต้องมาเราไหมตรงนี้
สามสองหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้วเออเอาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนาน
รับรางวัลดีๆขึ้นรับรางวัล
ฮะ โอเค
ดีนะ
เราเป็นพระเอกเรามีให้แท็กขึ้นนะ
ครับ
เออ
เราเป็นทำดีๆลูกเราเป็นพระเอก
เอาดีๆลูกเราเป็นดารา
เอออันนี้เคยได้ยินบ่อยมาก
ดีๆลูกดีๆลูกเราเป็นดารา
แฟนคลับชอบเรียกอย่างนี้ ซึ่งก็จริงๆแล้วเป็นคนธรรมดานี่แหละ
อ่า
มีร้องไห้ได้เสียใจเป็นถูกป่ะยิ้มก็ได้เอ
อ่าเราแค่หล่อที่เจ้าบทบาทนิดนึง
อ หล่อนิดหน่อยเรียกว่านิดเดียว
เจ้าบทบาทนะ
แล้วมันบาดนี่เลย
นี่เลยการันตีเรามีรางวัลการันตีแล้วเลย
เออ
มานะครับจริงๆแล้วเป็นผมผู้ใหญ่ใจดีด้วยแล้วก็ทั้ง จี เอ็ม ที วี แล้วก็ทั้งมายาอวอร์ดแล้วก็ทุกคนที่คอย support เอิร์ธก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอิร์ธเสมอนะครับผมครับ
เริ่มเคยชินคุ้นชินกับการรับรางวัลหรือยังคะ
เคยเพราะว่า เวทีเป็นเวทีแรกที่ขึ้น speech โอ้โห มือไม้สั่นไปหมดเลยจริงๆก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเออรางวัลนี้เป็นเครื่องการันตีว่าทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองต่อไป
แล้วเข้าตาแล้วเข้าตาแน่นอนมีความเก่งมีความแบบสามารถความ
ไปถึง โอ้ทุกคนเป็นครูให้เอิร์ธหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นใครที่เจอพี่อะไรนักข่งนักข่าวแล้วก็ นักเอ่อช่างแต่งหน้าหรือว่าช่างทำผมหรือว่านักแสดงด้วยกันเองเนี่ยเป็นครูให้เอิร์ธหมดเลยครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วก็แสดงความยินดีด้วยแล้วก็ถามเรื่องต่อไปเลย
ครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เรื่องต่อไปเร็วๆนี้
อ่
เรื่อง
เรื่องต่อ
า
ต่อไปเร็วๆนี้อาทิตย์หน้า
ไปเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังถ่าย Ossan's Love อยู่ครับ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเป็นซี ฮะถูกปะถูกปะ
ได้ได้ได้
ได้
ได้ได้
ได้
ได้ได้
ได้ได้
ได้ได้ไปเรื่อย
ได้
ซึ่งซึ่งเป็นรีเมคมาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็อยากให้คนได้ลองดูแล้วก็ได้ลอง ติดตามชมกันครับผมพวกเราทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงเองก็ตั้งใจทำงานเต็มที่มากครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าแบบ ได้รู้ว่าสองคนนี้เล่นแบบว่า comedy อะไรอย่างเงี้ยแบบดูดีแบบว่ารอดูมาก
โอ้ ใช่ก็อยากคือมิกจริงๆก็สุดตัวเหมือนกันเราเอิร์ธก็สุดตัวแบบโหนักแสดงอะไรอ่ะไปไปกองแล้วเลือดออกทุกคิว
เออ
จริงๆเพราะหกล้มแบบหกล้มหกล้มจริงหรือว่าอุ้ย spoil อ่ะ
เออนักแสดง
ไม่ทันแล้ว
เออ
นักแสดงอะไรนักแสดงบทบาทไง
นักแสดงตัวแบบอ่ะนี่ไง
เออ
ทุกคนไม่ตลก
ไม่เบาอ่ะเราอ่ะ
แบบอืมก็ ก็อะไรนะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ โอ้ยยังไม่ถึงครึ่งเลยจริงๆก็ ทุกคนคือแบบว่า ตั้งใจกันมากอะพูดตรงแล้วว่าคืออยากให้ทุกคนดูจริงๆ
เอออยากดูเหมือน
ไม่ใช่
ไม่
กัน
ไม่ใช่เป็น
ทุกคนเลยอยากดูแล้วทุกคนเลยอยากดูแล้ว
เออ ไม่ใช่เป็นเพราะไม่ใช่เป็นเพราะว่ารีเมคแต่เป็นเพราะว่าเราอะตั้งใจจริงๆอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้แบบว่าได้ลองชมกันครับผมก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ทุกคนได้จะผ่อนคลายนะ
เออ
เรื่องนี้เราจะเปล่งประกายในด้านไหนครับ
comedy
มาดีเลยเรา
จ๋าเลย
เจอหน้าปุ๊บ
แห้ง
เออ
คำแห้งเรียกคำแห้งแล้ว
ทางเราล่ะ
ทางเราทางเราใช่
ทางเราซึ่งเราเป็นคนตลกอยู่แล้ว
ตลกเป็นคนตลกแต่เครียดเหมือนกัน
เออทำไม
งง
ทำไมคะ
เปล่าครับก็เป็นคนตลกนี่แหละตลกได้เครียดเป็นร้องไห้เป็นยิ้มก็ได้
เพราะว่า
เราจะบทบาท
เออ เออ
ครับ
สรุปใครเนี่ย
พี่เหนื่อย อ่ะ เรื่องซีรีส์เรื่องหนึ่งเรื่องเร็วๆนี้
ครับผม
เรื่องเลยในอาทิตย์หน้า
เร็วๆนี้อาทิตย์หน้า
งานอะไร งานอะไรวันสำคัญของใครอีกหนึ่งคน
อ๋อ
โอ้ยอ่ะ
ฮะ รับปริญญาของมิกซิล
อ่า
ได้ข่าวว่าเขาได้รับเกียรตินิยมอันดับสองด้วย
เออ
เออข่าวใหญ่เลยนะอันเนี้ย
ใหญ่โตโมโหลานเลย
เออ
ก็ดีใจกับน้องด้วยครับเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เขาแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วก็เห็นทุกอย่างทั้งพัฒนาการทั้งการเรียนรู้แล้วก็ทั้งแบบสติปัญญา
อืม
เฉียบคม
เก่งรอบด้าน
กับเขาที่เก่งรอบด้านจริงๆแล้วก็เป็นนักแสดงก็ได้ด้วย
เออ
เออ
ใช่
แล้วนางก็เก่งด้วย
อะไรนะครับ
เล่นกับคนแบบเจ้าบทบาทด้วย
สวัสดีค่ะ ตลกก็ได้ด้วย
ตลก
เออ
เออ
นี่มันติดมาแต่เนี่ยติดกอง
เรียนเก่งด้วย
เออ
ใช่รู้สึกปะมัน
รู้สึกรู้สึกรู้สึกแล้ว
หรือว่าติดตลกมานานแล้ว
ไม่ทุกทีคิดว่าเป็นคนหล่ออย่างเดียวแต่วันนี้รู้แล้วว่า
ตลกด้วย
ตลกด้วย
มาก
อ่ะมิกจะตอบก่อน
ดีใจวะมีคนเห็น
ไม่เห็น
เพราะว่าจำได้ว่าตอนเรียนบันดาวอ่ะมิกก็คือบอกว่าแบบเออตอนเรียนการแสดงก็อยากทำเรียนก็จะต้องแบบ
ใช่ ก็ลองดูอยากให้น้องลองดูคือถ้าไม่ไหวก็บอกซึ่งเขาก็ บอกบ้างว่าไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยก็มีมีการ drop ลง drop เรียนไปบ้างเหมือนเออเนี่ยแหละตอนช่วงนี้ก็รู้สึกว่า โหน้องเขาสู้มาตลอดเลยทั้งเรื่องเรียนเรื่องการทำงานสุดท้ายแล้วอะเกียรตินิยมอันดับสอง
อืม
ภูมิใจ
รางวัลต้องมา
น้องเออน้องเก่งขนาดนี้
จริงๆ
รางวัลต้องมาแล้วแหละ
รางวัล
ยังไงซิ
เออไหนเตรียมยังเตรียมยัง
อยู่แล้ว เตรียมแล้ว
อะไร
เฮ้ย spoil ได้ไหม
พอพอเขาพอเขาได้ขอแล้ว
อ๋อ
ขอเลย
เอาแบบเอาแบบตรงๆเลยนะ
ขอเลย เออ
เขาขอแล้วก็อยากให้ไหมอยากให้อยู่แล้วเพราะอยากให้มานานแล้วด้วย
สมมงแน่นอน
สมมงครับผม
แต่ก็ยังไม่เปิดเผย
จ้างยังไม่เปิดเผยได้เห็นอยู่แล้วครับผม
จะได้เห็นไหม แฟนๆจะได้เห็น
วันนั้นไปแน่นอน
ไปครับไปครับ
พิเศษยังไงวันนั้นต้องพิเศษยังไงเพราะว่าไม่ได้แบบธรรมดาเลยนะ
ต้องใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักด้วยเยอะๆ
ต้องบทบาทต้องบทบาท
ต้องบทบาทแห่งปี
แล้วถ้าเราอยากจะรบกวนเอิร์ธนิดนึงว่าเดี๋ยวไปไหนช่วยพกอันนี้ไปด้วยเพราะว่าสัมภาษณ์ครั้งต่อไปเราก็อยากได้ท่าน
ผมจะ เอาไว้อย่างนี้เลย
เออ
ไม่เอาก็เอาที่บ้านตั้งไว้ที่บ้านสวยครับผมขอบคุณมากครับก็ไปอยู่แล้วครับในวันรับปริญญาของมิซิลก็ถ้าใคร ว่างก็ไปกันได้นะครับผมตามตารางที่แฟนคลับได้ลงไว้เลยนะครับ
ชื่นชมน้องนิดนึงออกสื่อด้วย
โอ้โห ไอเราก็ไม่ค่อยพูดดีด้วยสิ
แต่ว่าเราเป็นแต่เราเป็น
ทำไมไม่พูดต่อหน้าไง
เป็น <laughs> เจ้าบทแห่งปี
เพราะฉะนั้นเรา
พูดได้
เออ
อ่าดีใจด้วยนะอ่านมองต้น
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยค่ะ
กล้อง
มองไล่ไปที่
แยกตา
โอเค ดีใจด้วยนะครับ แล้วทุกคนให้เล่นอย่างเงี้ย
เพราะเราเป็นไงเพราะเราเป็นทำดีๆลูกเป็นดาราลูก
แต่เราจะบทบาทแห่งปี
เป็นดาราเลยเป็นดารา
โอเค ก็ดีใจด้วยนะครับที่มิกมาถึงวันนี้นะครับทั้งเรื่องเรียนเรื่อง การทำงานคือจริงๆแล้วเรา อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วการทำงานด้วยแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยรู้สึกว่าน้องเขามีพัฒนาการที่ดีมากแล้วก็ฉลาดมากจริงๆฉลาดมาก
น้องเขาเก่งน้อง
แปลกๆอ่ะ
น้องคนเก่งไงน้องคนเก่งน้องชื่นชม
นักข่าวกับพี่เอิร์ธเคยเขามาดีกว่ากันแล้วตอนนี้
เรารู้แล้วว่าคนกำลังเล่น comedy โลก
โอเค
ปึ๊บ
ก็ น้องเขามีสติปัญญาที่ เฉียบคมและแหลมคมมากๆก็ เราก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอนะครับผมก็ไม่ว่าน้องจะเดินไปทางไหนก็ พี่คนนี้ก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ สู้ๆนะครับ
เออขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะเพราะเราเป็นนักแสดง
เจ้าบทแห่งปี
เออ